สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ รถยนต์เข้าใหม่นะครับ ของทางเต็นท์รถยนต์มือสอง Prostar Auto Car แปดแปด นะครับ เป็น Toyota Vigo นะคะ Revo นะครับ สองจุดสี่ E Prerunner นะครับ ปี สองพันสิบหก สีดำคันนี้เลย ก็ โอ้โห เอาจริงๆนะฮะ นานๆจะเจอสวยเบอร์นี้สักที คันนี้ก็เป็นรถมือเดียวนะครับ มือเดียวลูกค้า turn โชว์รูมเปลี่ยนเป็นสี่ประตูนะครับ นี่ ทะเบียนสวยมากเลย ลงท้ายแปดตัวเดียวด้วย อ่า ไฟหน้าเดิมกระจังหน้าเดิมนะครับ แบบนี้เลย โอเค อ่า ยางเป็นของโยโกฮาม่านะครับ ล้อแม็กไม่มีรอยขีดข่วนเลย คันนี้สูสีป้ายแดงมากครับ ใครได้ไปถือว่าโอเคเลยนะครับ นี่ มีไฟ แอล อี ดี ไฟเลี้ยวมาให้ด้วย อ่า โลโก้ของ Toyota ทุกบานครับ คันนี้ไม่มีการชนนะฮะ ไม่มีชนมาเลย สวยกริบแบบนี้เลย แผงประตูนะครับผม นี่สภาพพวงมาลัยนะครับ ไมล์อยู่ที่หก หกหมื่นกิโลนะครับ อ่า รถคันนี้มือเดียวประวัติศูนย์ครับผม ฟิล์มเปลี่ยนให้แล้วนะครับ ผมสั่งมาแล้ว แต่ว่าน้องเขาลืมใส่ให้ นี่ เบาะหนังใหม่ด้วย คันนี้ก็ service มาให้แล้วครับ ฟิล์มของเหลว อ่า เบาะพรม นี่ มาดูท้ายรถกันนิดนึง ครับ อ่า นี่ก็จะเป็นสัญลักษณ์ Hilux Revo รุ่น E นะครับ สองจุดสี่ E มีกันสะบัดให้ด้วยนะครับ ข้างล่างไม่มีสนิม ไม่มีลุยน้ำอะไรมาหนักๆนะ ยางอะไหล่อยู่ในสภาพสมบูรณ์ครับ เรามาดู liner กันนิดนึง นี่ อ่า โอ้โห ต้องบอกว่าเหมือนเบอร์ป้ายแดงเลยครับคันนี้ รอยขูดขีดนะฮะ ไม่มีเลย เรารีวิวสดๆกันแบบนี้เลยนะครับ นี่ อ่า ต้องแบบนี้นะฮะ เดิมๆต้องแบบนี้นะ ถ้าชนท้ายน็อตจะขยับนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คก็จะหาย มันจะไม่กลมแบบนี้นะ เราก็ดูกันแบบนี้เลย ชัดเจน ท้ายเดิมๆต้องแบบนี้สวยๆนะครับ โอเค อึ๊บ เดี๋ยวไปดู ด้านข้างนิดหนึ่ง ยางก็สภาพกริบมา น่าใช้เลยคันคันนี้ นี่ เดี๋ยวน้องใส่พรมให้ใหม่นะครับสั่งเป็นพรมกระดุม รอบคันมาให้นะ หน้าจอ แอล อี ดี ปุ่มสัมผัสนะครับหัวกงหัวเกียร์ สภาพกริบนะฮะ ตรงปก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ ก็ลูกค้าสามารถวิดีโอคอลมาดูเล่มดูอะไรได้นะครับเอกสารพร้อมนะฮะทุกอย่าง โอเคเรามาดูกันห้องเครื่องกันแล้ว นี่ ฝากระโปรงเดิมๆกิ๊บๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ น้ำยาหล่อเย็นหม้อนงหม้อน้ำแบตนะฮะโอเค น็อตฝากระโปรงครับนี่เป็นไง ชัดเจนนะไม่มีรอยไขนะ ซอกต่างๆ กลมสวยนะครับคานหน้า อย่างที่บอกว่า น็อตสองตัวนี้นะถ้าโดนมาต้องขยับก่อนเลย เอ อ่ะ แผ่นเพจนะครับ อยู่ในสภาพกริปเลยโอเคเดี๋ยวเปิดราคาเลยดีกว่า ก็ ปิดห้องเครื่องเลยครับ ก็ถ้าลูกค้าสนใจนะครับติดต่อทางเพจมาได้เลยนะครับ อ่า หรือจะเข้ามาชมรถคันนี้ได้ที่ตลาดรถยนต์นานาคาเซ็นเตอร์ล็อก เอฟ แปด เอฟ เก้า ครับ โอเคสำหรับ Toyota Revo นะฮะ สองจุดสี่ อี Prerunner เกียร์ธรรมดาคันนี้เปิดราคาที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม นี่ได้มือเดียวป้ายแดงสภาพป้ายแดงเลย เอาไปใช้งานคุ้มแน่นอนนะครับสนใจติดต่อน้องข้าวฟ่างนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ โอเคครับแล้วมาเจอกันคลิปหน้าครับผม
ค่ะ และถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ก็ติดต่อน้องข้าวฟ่างมาได้นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ย้ำนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ชื่อน้องข้าวฟ่างนะคะ ยินดีรับใช้ยินดีบริการลูกค้านะคะ อยู่ใน Prostar Auto Car88 นะคะ บางบัวทองค่ะ ลูกค้าไม่ไกล ยังไงเดี๋ยวมาพูดคุยกันได้นะคะ